ประวัติฟ่าง นักกีฬายกน้ำหนักเหรียญเงินโอลิมปิก 2024 ฟ่างมีชื่อจริงว่า ธีรพงศ์ นามสกุลศิลาชัย เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษ ฟ่างเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2546 ฟ่างจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 จังหวัดศรีสะเกษ และเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ เอกวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ ฟ่างเริ่มเล่นกีฬายกน้ำหนักตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมศึกษา และลงแข่งขันยกน้ำหนักระดับยุวชนครั้งแรกในรายการกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 39 ขุนด่านเกมที่จังหวัดนครนายกในปี 2561 แล้วก็สามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้ได้ จากนั้นก็คว้าเหรียญทองมาอย่างต่อเนื่องในกีฬายกน้ำหนักยุวชน ปี 2563 ในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย จังหวัดนครสวรรค์ และปี 2564 จังหวัดเชียงใหม่ และได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ในรุ่นน้ำหนัก 55 กิโลกรัม สามารถคว้าได้ 3 เหรียญทอง ในปี 2565 ฟ่างได้เข้าร่วมการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลก 2022 เป็นครั้งแรก ฟ่างสามารถคว้าเหรียญทองในรุ่นน้ำหนัก 55 กิโลกรัม โดยสามารถยกน้ำหนักรวมได้ 265 กิโลกรัม ซึ่งเป็นการทำลายสถิติโลกเยาวชน ในปี 2566 ฟ่างได้เข้าแข่งขันยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2023 ในรุ่น 61 กิโลกรัม ครั้งนี้คว้าเหรียญทองแดงมาครอง และในปี 2567 การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2024 ณ ฝรั่งเศส ฟ่างได้เข้าร่วมแข่งขันยกน้ำหนักรุ่น 61 กิโลกรัมชาย สามารถคว้าเหรียญเงินมาครองได้สำเร็จ ยินดีกับฟ่างและประเทศไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ